วันนี้มะสุจะมาชวนทำกุ้งแช่น้ำปลาแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นนะเราก็นำกุ้งมาแกะเปลือกผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นดำออกให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเรามาล้างกุ้งให้สะอาดกันค่ะ ใช้เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยโซดา 1 ขวด เสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดจนกุ้งเป็นเนื้อขาวๆเลยค่ะ
โอ้ มืดนะเปิดไฟ ทำไมอะ
ใส่น้ำปลาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำออกมากินได้ พอครบเวลาก็นำออกมาเรียงใส่จานจัดจานกับผักเครื่องเคียงนะคะ ตามชอบเลย จะเป็นมะระหรือว่ากะหล่ำปีหั่นฝอยก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปเลยค่ะ เห็นแล้วกลืนน้ำลายเลย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้มาสู่ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ